เจน นางสาววานิสา โพธีเจริญสาขาดิจิทัลกราฟิก
มิง นางสาวกุลภัสร์ เอสมจิต สาขาดิจิทัลกราฟิก
วิน นายชัชวิน วรรณศิริ สาขาดิจิทัลกราฟิก ทุกคนดูนะสิ
มัสยิดถูกก่อตั้งโดยมุสลิมที่อพยพมาตั้งถิ่นฐานริมคลอง
ดูนั่นสิ มีคนแข่งเรือด้วย ว้าว สู้ๆนะทุกคน
เอ๊ะ
เออโสหอหายตัวไป
ฮะ
งั้นเรารีบไปหาหมากันเถอะ
ตรงนั้นมีสอหอบ้างไหม
อืม หมายถึงหมาใช่ไหม เหมือนจะเห็นมันผ่านทางแม่น้ำตรงนู้นนะ แต่ระวังตัวด้วยล่ะ
ต้องใช่แหละมาขนาดนี้แล้ว นั่นไงเจอแล้ว
วัดคลองสองเดิมเป็นสำนักสงฆ์สังฉำก่อตั้งขึ้นเละได้รับอนุญาตเป็นวัดเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า
สอหออยู่ไหน
เหมือนจะไม่มีแฮะ งั้นไปที่ต่อไปกันเถอะ
ตลาดนัดคลองสองเกิดจากการรวมตัวกันของพ่อค้าแม่ค้าและอาหารของใช้ชีวิตประจำวัน
ขอโทษนะคะ คุณเห็นหมาแถวนี้บ้างไหม
ไม่มีนะ แต่ฉันได้ข่าวลือเรื่องการ์ดอยู่นะ ลองไปที่ใกล้เคียงดูสิ
พิพิธภัณฑ์การเกษตรถูกจัดตั้งในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เพื่อเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้า
ทางนั้นเห็นอะไรบ้างไหม
เหมือนจะเห็นอะไรแวบๆนะ เจอแล้ว
ไหนดูซิว่ามีอะไรบ้าง
อย่าจับนะเว้ย เฮ้ยอยากได้ก็ไปแข่งเรือก่อนดี ไปแข่งเรือให้ชนะซะละ
เย่ชนะแล้วเว้ย
นั่นการ์ดข้าไม่ให้หรอกเว้ย ข้ามีนามว่า ธนาหนุน ไปนู่น แกจะต้องถูกรื้อ
ไม่หรอก ฉันจะไม่ถูกรื้อการ์ดพรีเมียมคือของฉัน
นี่ฝันเหรอ
ใช่ นี่เป็นเพราะฝันวิน เจนเจน ข้างหลัง
何をですか？